อ่านให้ฟัง อยากฟังแมนบ่ อยากฟังคอมเมนต์จากลูกหลานจากพี่น้องสวัสดีจ้ะ อ่านคอมเมนต์กูฟังแน่ผู้ใดว่าจังไดแน่มึงบ่อ่านเนี่ยกูฟังจักเทียว่าซั่นว่าขอยสิอ่านให้ฟังเด้ออืม แค่ก้มลงไปมันบ่เห็นแล้วขอยสิอ่านให้ฟัง อืมคุณยายเก่งมากเลยค่ะคุณบุญชานุชคุณบุญญานุชละว่าเนี่ยเห็นบ่คุณยายเก่งมากเลยค่ะคุณยายหมานบ่งวดนี้เห็นบ่คุณเพ่นละว่าคุณยายได้รู้ในงานนี้อ่า แม่โซนสวัสดีว่าซั่นว่า นั่น อันนี้ยานิกานี่ก็ว่าฮู้จักจากแม่โซนน้อยไปเลย <laughs> คุณออยคุณออยว่าสวัสดีจ้าแม่โซนอยู่ดีไม่แห้งเด้อ
สาธุ
เออนั่นเห็นบ่อยากฟังคอมเมนต์จ้ะพี่น้องอ่าคุณขมคุณขมผมปานน้องว่าเอ้ยแม่โซนคือน่าฮักแท้ว่าซั่นว่า อันว่า คุณอำพรว่าอันคุณออนอำพรทักขิไนว่าสุดยอดมากเลยค่ะคุณยายว่าซั่นว่า <laughs> อ่า
ขอบคุณขอบคุณเด้อหล่ะเอ้ย
ไอ้คุณยายฉลาดมากเลยว่าซั่นว่าคุณสุสุสุภาพติคุณสุภาพ คุณมานี่ว่าอันคิดคือดีแท้คุณยายอ่ะคุณวันนานี่คุณวันคุณวันนาบิวตี้นี่คุณวันวันคุณวันวันบิวตี้นี่เราส่งดาวให้พร้อมเด้แล้วว่ายายเก่งมากเลยค่ะว่าซั่นว่าสุดยอดเลยยายยายคือเก่งแท้คุณชนยุทธสุริสุรินทะละว่า
ขอบคุณขอบคุณ ขอบคุณ
นั่นน่ะ
ขอบคุณขอบคุณลูกหลาน
เออคุณชชวีคุณชวีวันภาษาอังกฤษทักผิดขอโทษนะค่ะเด้อ เราส่งดาวให้พร้อมเด้แม่นี่เนี่ยเราส่งดาวให้พร้อมขอบคุณหลายๆอ่าแม่แม่เก่งแท้จ้าคุณอ่อนๆแล้วว่านี่เห็นบ่
อืม
อ่า
ขอบคุณขอบคุณเด้อ
อ่าฟ้าฝนว่าได้เงินพร้อมติคุณยายคือเก่งแท้ว่าซั่นฟ้าฝนว่าหั่น <laughs> อ่าหนูกายเนี่ย ยายกายตาดมยายกายตาดมว่าแม่โซนอยู่ดีมีแห้งเด้อแม่โซนเด้
สาธุ
อ เออเพิ่นว่าเนี่ยอยู่ดีมีแห้งคุณนายอังหลงรักคุณยายแล้วว่าซั่นว่า
ขอบคุณขอบคุณเด้อหล่ะเอ้ย
<laughs> คุณบันคุณบุญไลติคุณบุญไลว่ายายฉลาดมากว่าซั่นว่า เออคุณอหย่างเนาะเนี่ยคุณน้องอย่างเนาะแล้วถามว่าแม่เพ็ญบ่มีผัวติ บ่มีสามีติขอโทษเด้อเจ้าซั่นบ่จ้าข่อยบ่มีข่อยก็เคยมีข่อยมีลูกสองคนเด้อจ้าเด้อก็เคยมีบ่แม่นบ่มีดอกมีแต่ตอนนี้บ่มีจ้าตอนนี้เป็นโสดเด้อค่ะเด้อ คือมีแต่ผู้หญิงแถบ้านนี้ว่าซั่นว่าคุณคุณยายสิทธิ์แล้วว่า
อืม มีแต่แม่ยิ่งนั่นล่ะ
<laughs> ยาย ยายติ๋มคนมากมวนยายคือหัวดีคือฉลาดแท้ว่าซั่นว่า <laughs> ให้ก็อ่านคอมเมนต์ให้ฟังจ้าอืมแม่ส้นมีลูกจักคน
แปด
เออแปดคนเนี่ยเพิ่นถาม คุณรัตอ่าคุณคุณคุณ รุรุจน นี่นะข้อยอ่านบ่ได้คุณสมพรสิมมาโคตรแล้วว่า คุณเราเก่งยะเก่งยะเก่งแท้ยายว่าซั่นว่า <laughs> ขอบคุณจ้ะพี่น้องอ่ะคุณลักษมีพ้นเยี่ยมว่าเก่งมากเลยว่าซั่นว่า <laughs> ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะอืมแม่เพ็ญศรีอายุเท่าไหร่แล้วจ้ะค่อยหกสิบอ่าย่างหกสิบเอ็ดเด้อจ้ะหกสิบปีกับอีกเจ็ดเดือนเด้อจ้ะเด้อ อืม แม่ส้นเก่งมากเลยผู้ดาสะใภ้เมืองขอนแล้วก็ว่าตั้มเกษตรพ่อเพียงก็ว่ายายเก่งมากๆเลยว่าซั่นว่า อ่า <laughs> ก้มลงไปอีหยัง
โอ้ยเอามากอันนี้ก่อน
ขันอ่านให้ฟังแล้วบ่ฟังติคุณซิมแล้วว่า
ฟังอยู่มันยังเฮ็ดเวียก
คุณซิมแล้วว่ายายได้แมงวันตัวใหญ่แถวสันตอนจะตีอันนี้นะ <laughs> เฮ้ย ว่ามีหยังดอกจ้ะพี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อเออข่อยก็มีลูกสองคนแม่โซนมีลูกแปดคน <laughs> เล่นไปตามสบายตามเว้านัวหัวมวนนี่แหละจ้ะพี่น้อง เออแต่ตอนนี้เขาบ่มีดอกแฟนนะผู้ใดถามว่าอันคุณเพ็ญศรีขอโทษนะมีแฟนหรือเปล่ามีสามีไหมไม่เคยเห็นออกเลยว่าซั่นบ่มีเด้อค่ะตอนนี้บ่มีเด้อค่ะเด้อขอบคุณหลายๆบ๊ายบายลูกหลาน ขอบคุณหลายๆจ้ะ
คุณขอบคุณเด้
เออ
อ